สวัสดีครับ แฟนคลับ แป๊ะ ชัยยศนะครับ ห่างหายไปนานจากโควิด ระบาดมาก ต้อง save ตัวเองต้อง save เพื่อนร่วมทีม ต้องรับผิดชอบต่อสังคม ไม่ไปแพร่เชื้อไม่ไปรับเชื้ออะไรมาทั้งสิ้น ก็เลยต้องอยู่บ้าน ทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็วันนี้มีเวลาก็มานั่งพูดคุยกัน เรื่องที่จะคุยกันในวันนี้ก็คือเรื่องของ พี่เจียคือเรื่องตีใหญ่ ซึ่ง มีหลายคนแฟนคลับสอบถามมา เกี่ยวกับเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็บางทีก็ได้ตอบบ้างบางทีก็ไม่ได้ตอบบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้ก็ ก็ หาคำตอบได้ในคลิปนี้นะครับ ตีใหญ่เนี่ย เริ่ม ถือกำเนิดมาในตระกูลของชาวสวนนะครับ ก็ปลูกผักผลไม้ พืช อายุสั้น พืชล้มลุก พริกหอมกระเทียม คุณลุง เบงจ่ายเป็นพ่อนะครับ เป็นอังยี่เก่า แล้วตอนหลังก็ รู้สึกจะได้เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ ใช้ชื่อว่า โอ้ดอก สวนดอกไม้หรืออะไรนี่แหละสักอย่างผมก็จำไม่แน่ใจนะ ก็ มาได้กับคุณป้าสำอางนะครับ ซึ่งเป็นแม่ของพี่เจีย พี่เจียนั้นเป็นบุตรคนโต ในจำนวนลูกหกคน ก็เติบโตมาก็ทำสวนนะครับ ออกเรียนมาก็มาทำสวนช่วยเหลือพ่อแม่ แต่ว่าชีวิตที่มันจะก้าวหน้าไปนั่นก็คือต้องออก ไปค้าขายไป เพราะดำเนินเนี่ยเดิมมันเป็นแหล่ง เศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่พอสมควร ยังมีริมคลองอยู่ริมคลองทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นธนาคารร้านทองโรงสี ร้านตัดเสื้อร้านตัดผมร้านเสริมสวยร้านซ่อมเครื่องยนต์ร้านขายเครื่องยนต์ร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าร้านขายอะไรรถอะไรเครื่องยนต์อะไรต่างๆเกี่ยวกับการเกษตรปุ๋ยน้ำยา ก็อยู่ริมคลองซ่องกะลี บ่อนการพนัน โรงยาฟิน ก็อยู่นะ เพราะฉะนั้นเด็กที่ เขตดำเนินเนี่ยในช่วงหลักห้าถึงหลักเจ็ด หลักหกนะหลักหกไปถึงวัดโช เลยหลักเจ็ดไปหลักแปดก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วจากหลักหนึ่งมาหลักสามหลักสี่นี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรจะบ้านห่างๆแต่จะเป็นพืชไปเลยตั้งแต่ หลักห้าไปจนถึง วัดโชนะครับตหลักตีใหญ่ก็ ก้าวไปสู่การค้าขายรับจ้างไปตลาดมหานาค ที่ว่าไปขายแตงโมแตงโมอะไรเนี่ยแหละ แล้วเด็กกุมารจีนในสมัยก่อนเนี่ยเขาสอนให้คนสู้คน เรื่องที่เคยพูดกันเล่ากันว่าตีใหญ่เป็นคนไม่สู้คนมาตั้งแต่เด็กไม่จริงนะครับ ซัดกันปากคอแตกมาตั้งแต่สมัยอยู่ดำเนินแล้วก็ เข้าไปกรุงเทพทีนี้เข้าไปกรุงเทพเนี่ย คือพวกน้อยเพราะว่า เด็กบ้านนอกเข้าไป ก็ เป็นเป็น พวกน้อย ก็อาจจะ สู้บ้าง หนีบ้างเป็นเรื่องธรรมดาปกติของวัยรุ่น แต่ตอนหลังเนี่ยก็มา กลับมาดำเนินก็คบค้าสมาคมพรรคพวกเยอะแยะมีเรื่องมีราวก็รู้จักกับ เด็กกลุ่มหลักหกกลุ่มอะไรซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่มากตอนนั้นแล้วก็เฮี้ยวมากเด็กหลักหก ตีใหญ่นี่เป็นคนรูปร่างสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โดยประมาณสันทัดคนอ่ะพูดง่ายๆรูปร่างสันทัดผิวขาว หน้าตาหล่อเหลา แล้วก็ <coughs> แต่งตัวเรียบร้อยไม่ใช่ว่าคือสมัยก่อนเนี้ย เสื้อผ้าที่ คนเที่ยวคนที่เป็นพวกนี้ก็จะใส่กันก็คือ กางเกงยีนรองเท้าผ้าใบเสื้อเชิ้ตลายสก๊อต เสื้อยีน ก็จะใส่กับรองเท้าผ้าใบ แล้วมันก็จะมีอีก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 ช็อตหนึ่งคือ กางเกงตะหลังเกงรีวายผ้ามันมันมาดัง ก็จะเป็นเกงทรงสากลนี่แหละแต่จะแก้ขาให้มันเป็นเดฟแล้วก็ใส่กับรองเท้าหนัง ซึ่ง อาจจะเป็นรองเท้าเชโกหนังกลับหรือว่าเป็นรองเท้าโลตัสซึ่งเป็นลายฉลุเป็นรองเท้าหนังแล้วก็เป็นลายฉลุ ทั้งทั้งทั้ง ทั้งตัวเลย สวยมากสมัยนั้นนะ แล้วก็เป็นพวกโมฮอคพวก ซีวูฟ ยู เอส มาสเตอร์นะครับ มีหลายยี่ห้อ ซึ่งตอนนั้น เสื้อผ้าก็จะมีของ รีวายของแรงเลอร์ของฮาร่า หลายยี่ห้อลี ยี่ห้อเล็กยี่ห้อไลท์แมน เยอะมากเสื้อผ้าออกมาช่วงนั้นเยอะมากแล้วก็ คนก็นิยม ซื้อมาใส่กัน ตียายก็จะใส่เสื้อผ้าพวกนี้แล้วก็ ใส่ทับใน ใส่บางครั้งก็ใส่หมวกใส่แว่นใส่เลแบนใส่อะไรเงี้ยอย่างที่ผมใส่เนี้ย เลแบนเมื่อก่อนมันจะมีสองรุ่น คือรุ่น ยู กับรุ่นศูนย์แล้วก็รุ่น ที่เป็นสิ่งดำแต่ว่ามันจะเป็นหูงงเป็นหูขอบเกลียวเกลียวนี่ ซึ่งราคาแพงมากสมัยนั้นยุคสมัยนั้นราคาเป็นพันก็ถือว่าแพง ต่อมาตีใหญ่เนี่ยก็ มารู้จักกับ บ้านผมเนี่ย รู้จักกับพี่ชายรู้จักกับใครแต่ใครข้างในเนี่ยก็เข้ามาเที่ยวเข้ามาหมกตัวอยู่ตั้งแต่สมัยเป็นรุ่นรุ่น อายุยี่สิบกว่าช่วงนั้นผมก็เริ่มเรียนชั้นมัธยมแล้วแต่จริงๆเขาก่อนหน้านั้นเขาก็เคยเข้ามาตอนที่ผมยังเล็กๆเขาก็เคยเข้ามาแต่ว่ายังไม่มีชื่อเสียงอะไร ต่อมาก็เข้ามาเข้ามาในในหมู่บ้านผมเนี่ยมาพักมาผ่อนมานอน อยู่จน หลังๆหลายปีเข้าเขาก็ เริ่ม ทำงานเริ่มปล้นเริ่มอะไรจนเขามีชื่อเสียงแต่วันนี้จะไม่เล่าเรื่อง <coughs> ว่าตีใหญ่ไปปล้นที่ไหนไป ชี้ใครที่ไหน ไม่มีความร้ายกาจของตีใหญ่จะพูดถึงเรื่องตีใหญ่พื้นๆ ตีใหญ่นะมาบ้านผมก็เหมือนกับพี่คนหนึ่ง หุงข้าวหุงปลาให้น้องกินเย็นนั่งกินเหล้ากัน บางทีกลางคืนก็นอนสูบกัญชากัน ก็อยู่แบบธรรมดาแต่ตอนหลังที่ชื่อเขาดังเนี่ย เขาเขาหลบเข้ามาแล้วบางทีก็มีดีมักจะมีตำรวจตามเข้ามาล้อมตอนกลางคืนบ้าง เคยมีครั้งหนึ่งเนี่ยเขาตำรวจเข้ามาล้อมตอนคืน ตีใหญ่ไวมาก ถุงเดียวหายเงียบเลย <laughs> เมื่อก่อนมันไม่มีไฟฟ้ามืด ตำรวจจะตามกันตามไปเจอ แกไปนอนอยู่ในท้องร่องแล้วก็ เอาสลายคลุมหัวไว้ <laughs> ไปไม่ไกลหรอก ไปไปแป๊บออกไปแค่ ไม่กี่ร้อยเมตรหรอกมันเป็นขนาดส่วนแล้วก็ เลื่อนถลายลงร่องปุ๊บเอาสลายโกยสลายสลายเยอะนะครับโกยปิดหน้าก็นอน นอนพิงข้างตลิ่ง พี่ใหญ่เล่าให้ฟังว่าตำรวจวิ่งผ่านหัวตุ๊บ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 แต่ไม่มีใครไม่มีใครเห็น เพราะแกนอนสลายคุมหัววะ นั่นคือไหวพริบนั่นคือสติปัญญาของของพี่เจียเขาที่เขาเขามีแล้วเขาไว ซึ่ง แต่ละคลิปแต่ละคลิปที่ทำทำออกมาก็ ผมก็มักจะ พูดแล้วก็บอกว่าเออ ไหวพริบปฏิภาณอะไรที่เขามีเนี่ยเราก็เอาไปไปใช้ได้แต่ว่า เราก็ต้องไปประยุกต์ใช้อีกทีนึง คือใช้กับเรื่องที่ดี เขาอาจจะมีไหวพริบปฏิภาณที่ใช้นี่แต่เขาใช้ในเรื่องของการเป็นโจรเป็นคนร้ายเราใช้ในเรื่องที่มันดีมันก็น่าจะดีคือเวลามีอะไรเราต้องมีสติ ตั้งสติเอาไว้ สติสำคัญที่สุดแหละถ้าเรามีสติเราจะจัดการอะไรได้ไม่ผิดพลาดเท่าไหร่มันจะน้อยความผิดพลาดมันจะน้อยแต่ถ้าเราลนลานเนี่ยสังเกตว่าถ้าเรามีอะไรแล้วเราลนลานเนี่ย ผิดพลาดหมดทุกอย่างผิดพลาดหมดแล้วก็มานั่งคิดทีหลังว่าทำไมกูไม่ทำอย่างนั้นวะทำไมตอนนั้นกูไม่ทำอย่างนี้วะนั่นแหละคือ ความผิดพลาด ของ คือเราความไม่มีสติ เพราะฉะนั้นสติต้องดีอย่าตกใจไม่ว่ามีอะไรก็อย่าตกใจ เขามาอยู่ในเนี้ย ก็ ในนี้ก็มีเมียคนหนึ่ง แต่ว่าเขาไม่ได้รับผิดชอบเลี้ยงดูอะไรก็คือแต่รู้ๆกัน ไปที่ไหนก็มีเมียพี่เจีย เพราะแกเป็นคนรูปหล่อส่วนมากผู้หญิงก็ชอบแก แล้ว แกก็จะ ไปตาม แหล่ง ของพวก สัก ของขลังต่างๆอะไรเนี่ยคนที่แล้วก็จะไปหาคนเก่าๆเสือเก่าๆที่เคยเที่ยวเคยเป็น <coughs> นักเลงมาก่อนแล้วก็จะไปหาประสบการณ์หาความรู้มานั่งคุยนั่งอะไร เย็นก็กลับมานั่งกินเหล้า ที่ยายเวลากินเหล้านิ่งมากเป็นคนที่นิ่ง ไม่เหมือนเพื่อนคนอื่นเพื่อนคนอื่นนี่จะเฮฮา โดยเฉพาะ เสือทั่ง โลแล้วก็ <laughs> แต่เป็นคนสนุกสนานนะเป็นคนแผงบ้าๆบอๆที่เห็นมาติดเต้งไปยืนเชียร์ไอ้ถังอะ เสือถังอะ เป็นคนลามกอยู่ ตอนหลังเนี่ยเขามารู้จักข้างในเนี่ยหลายคน ซึ่งเป็นพวกเสือเก่า ก็เคย ร่วมงานกันก็มี บางครั้งเขาก็ ขอแรงกันไป จนตอนหลังเขาเติบโต มีชื่อเสียงมากเขาก็อยู่แถวนี้ไม่ได้ ก็ไม่ค่อยได้เจอกัน ช่วงหลังนะช่วงที่เขา เขามีชื่อเสียงแล้วเนี่ย เราก็จะ ได้พบแต่คนโน้นคนนี้ที่เฉียดไปเฉียดมาลงขึ้นลงขึ้นลงแต่ตัวตัวพี่เจียไม่ค่อยได้เจอ ได้เจอพวก เพื่อนเพื่อนที่ที่ไปทำงานร่วมงานด้วยกันนั่นแหละเรื่องราวที่ผมรู้ที่ผมมาเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือ เรื่องราวที่เรารู้มาจากพวกนี้บ้างที่เขาก็มาเล่าให้เราฟังคนที่ไปด้วยอะไรด้วยเนี่ยเขาก็มาเล่าให้ฟัง เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นคนใกล้ๆกัน <coughs> อย่างสมนึกพึงลำพันธ์เนี่ยเดินไปมาหาสู่กันได้เลยไปหน่อยก็บ้านของจรูน อยู่ในละแวกเดียวกันเคยเห็นกันมาตั้งแต่สมัย ขายมะม่วง <laughs> เมื่อก่อนนี่เป็นพ่อค้ามะม่วงสมนึก ก็ไม่รู้มะม่วงเอามาจากไหนนะ <laughs> วิ่งบรรทุกเป็นลำเลยเป็นลำเรือเลยไปกัน แต่หลังเขาไปเป็นทหารแล้วก็ไปมีเรื่องมีราวไปปล้นที่ราชบุรีแล้วก็ถูกจับ แล้วก็มีการไปแย่งชิงตัวกันที่ เรือนจำทหาร มีหลายคนเนี่ยอย่าง ประชางามญาติเนี่ยปื๊ดเนี่ย เข้ามา เสือถัง พี่ตุ้ม รู้จักปะละ ไอ้ยุ่งไอ้อันไอ้ใครตะไคร้ ไอ้ยง คือผมจะรู้จักทุกคน พวกนี้เข้ามาที่บ้านทุกคนแล้วเราก็ได้เจอทุกคนได้รู้ใส่ใจคอ กันทุกคนจนเขาไปทำงานไปอะไรกันใหญ่ผมก็ อยู่ในส่วนของผม สมัครพรรคพวกผมก็ ก็ไปพวกไปแก๊งหนึ่งแต่ว่ามันก็มีการเชื่อมต่อกันเช่น บางครั้ง ผมก็ไปขอยืม ไม่ขอไม่ขอยืมอะอย่างอย่างปืนนะขอยืมแต่ว่า อย่างลูกระเบิดก็ขอเลย ลูกปืนก็ขอ พี่เจียแบ่งผมบ้างผมจะไปทำอะไรเล่น <laughs> ก็ เขาก็ให้มาเขาก็รู้เขาก็ให้มาเขาเขาก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับงานเรา เราก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับงานเขาแต่ผมไม่ได้ถึงขั้นว่า ปล้นจนมีชื่อเสียงโด่งดังอะไร นิดหน่อย แค่พอตัวแค่นั้นเองไม่ได้อะไรนะครับก็ แล้วพอ มาถึงยุคหนึ่งเนี่ยมาถึงยุคหนึ่งยุคยุคเนี้ย คือผมก็มาคิดว่า คนที่มันผ่าน เรื่องราวพวกเนี้ยที่กำลังคนอยากรู้อยากเห็นต้องการ อยากจะรู้ข้อเท็จจริงอะไรมันไม่มีมันมีน้อย จริงผมก็ไม่อยากออกมาเปิดเผยตัวเพราะว่าถ้าจะถามว่าได้ประโยชน์ไหม จะตอบว่าได้ก็ได้ตอบว่าไม่ได้ก็ได้ คือ แต่ในส่วนตัวมันก็ไม่รู้จะมาเปิดทำไมเอาเรื่องความชั่วของตัวเอง ความเลวร้ายในที่ผ่านมาที่เราเคยพบเจอมามานั่งพูดให้คนฟัง คนก็ไม่อยากพูด แต่อีกมุมหนึ่งเราก็มองว่าสิ่งพวกนี้มันเป็นประสบการณ์ แล้วก็ยังเหลือเราที่ยังยังยังพอมีชีวิตอยู่มันก็น่าจะเป็นประสบการณ์เป็นเรื่องราวให้คนรุ่นรุ่นหลังได้เก็บไปคิดได้เก็บไป ไปใช้ไปพิจารณาว่า บ้านเราเคยมีเรื่องราวอะไรผ่านมาแล้วมาถึงยุคนี้เราจะประยุกต์ใช้ชีวิตยังไง คนชอบเที่ยวชอบเป็นนักเลงมีเยอะ คนชอบนักเลงพระนักเลงปืนนักเลง นักเลงเหล้า มันมีมาตลอดทุกชีวิตแต่ว่าแต่ละยุคมันก็ต้องปรับ มันจะใช้เหมือนกันไม่ได้เพราะว่าสังคมมันเปลี่ยนยุคสมัยมันก็เปลี่ยน ความประพฤติของเราก็ต้องเปลี่ยน แต่แต่ผมเนี่ยผมเปลี่ยนหมดคือผมเปลี่ยนตั้งแต่ เลิกเที่ยวเลิกดื่ม เลิกใจร้อนเลิก ของมึนเมาอะไรก็เลิกหมด ไม่เอาแล้วก็ คิดว่า เอาเรื่องราวของเราเอา ประสบการณ์เรา มาเล่าเป็นอุทาหรณ์ให้คนฟังบ้าง เพราะนั้นคนที่ชอบแซะผมอะไรผมเนี่ยผมขอร้องเลยอย่ามาแซะเลยเสียเวลา ผมไม่ได้ออกมาเพื่อ จะอยากดังหรือจะอะไร ออกมาก็คือใครฟังแล้วได้ประโยชน์ก็เอาไปใช้ประโยชน์นะครับ บางคนก็คอมเมนต์ต่างๆเนี่ยผมดูแล้วส่วนใหญ่เขาก็ชื่นชอบ เห็นดีกับผมแต่ว่าก็มีบางคนที่ชอบพูดจากวนๆนะ อย่ากวนเลย ผมมันไอ้นี่แล้ว แต่ก็ไม่แน่นะ ถ้ากวนมากๆอ่ะ คนเรามันก็มีจุดนะใช่ไหม ถ้าไม่ไม่ ไม่เจ๋งจริงนะอย่ามาไอ้นี่ดีฝ่าพูดแค่นี้นะครับพูดง่ายๆพูดแบบนักเลงนักเลง ผมไม่ใช่นักเลงหรอกแต่ผมก็นักเลงนะครับ บอกเอาไว้ ที่ออกมาเล่าอยากจะพูดให้มันเป็นอุทาหรณ์สำหรับคน ที่เขาต้องการคนที่เขาตั้งใจที่จะ เปลี่ยนแปลงชีวิตเขา นะครับ เรื่องราวของตียายเป็นเพียงแค่เรื่องจอมโจรคนหนึ่งซึ่ง มีไหวพริบมีอะไรปฏิภาณดีกว่าโจรธรรมดา อย่าไปอวยกันมากผมเป็นน้องผมยังไม่อวยเลย ผมก็พูดแนะนำแฟนคลับคนดูทุกทุกทุกครั้งว่า เขาเป็นโจร สิ่งที่เราจะเอาไปใช้ได้เนี่ยก็คือไหวพริบปฏิภาณแล้วก็ไปดัดแปลงใช้ในทางที่ดีไม่ใช่ใช้ ในเรื่องที่แบบที่เขาใช้ คนที่ดูต้องรู้จักคิด รู้จักวิเคราะห์ แล้วก็ รู้จักเปรียบเทียบ ถึงจะรู้ว่าอะไรมันจริงอะไรไม่จริง ใช่ไหมเพราะบางอย่างมันเหลือเชื่อมันพูดกันจนเหลือเชื่อคนมันก็ยังยอมเชื่อ อย่างเป๊ะตูบก้มหัวเชื่ออยู่ไม่ไม่ นั่นไม่ใช่คนดูที่ที่ดี คนดูที่ดีต้องรู้จักดูรู้จักวิเคราะห์ ว่าเอ้ย ไอ้นี่มันพูดโกหกหรือเปล่านี่มันพูดโม้เปล่าความเป็นไปได้มันน่าจะเป็นไปได้ไหมเนี่ยมันเออ นั่นแหละคิดดู วันนี้ผม มาเพื่อให้แฟนๆหายคิดถึงแล้วก็อยากจะบอกว่า งานที่ทำผมยังไม่ได้รับเงินเลยแม้แต่บาทเดียวก็ตั้งใจกับน้องๆไว้ว่ารับได้รับวันไหนก็จะไปทำบุญให้พี่ตีใหญ่แก ผมไม่ได้มาเพื่อมาเอาเงิน นะครับ ใคร ที่เขาทำมาหากินกันเรื่องตีใหญ่มาเป็นสิบปีก็ เขาจะทำไงก็เรื่องของเขา แต่ที่ผมจะทำก็คือ ผมจะไปทำบุญให้แก นะครับ วันนี้ก็คงพูดคุยกันเท่านี้นะครับ เอาไว้อีกประมาณประมาณปลายปลายเดือนนะครับ ถึงจะมีคลิปใหม่ออกมา ให้ได้ดูกัน ก็ติดตามรอดูนะครับ ผมกำลังค้นหาประวัติของประชางามญาติ คือ เปิดซึ่งอยู่ร่วมอยู่ในแก๊งตีใหญ่เป็นเด็กข้างบ้านตีใหญ่ เติบโตมากับตีใหญ่นี่แหละ แต่ว่า ชื่อเสียงอาจจะไม่ได้โด่งดังไปมากมายอะไรแต่ว่าการทำงานก็คือแทบจะแทบจะทุกงาน แล้วก็แทบจะทุกรุ่นด้วย ประชางามญาติเนี่ย แม้กระทั่ง คดี ล่าสุดที่ว่าปล้นธนาคารที่มหาชัย แล้วเงินโรยโปรยตามถนนนี่ประชางามญาติก็ร่วมอยู่ด้วย นะครับ แต่เสียเสียดาย นะครับ ไปโดนยิงตาย เพราะว่าไปห้ามลูกน้องแล้วลูกน้อง ไอ้คนที่ถูกต่อยมันนอน